สวัสดีค่ะ ปาล์มนะคะ จากช่อง Palm Around ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ ปาล์มอยู่ที่เมืองอูอีนะคะ ตำบลอูอีค่ะ อยู่ที่เมืองฉูโจวมณฑลอันฮุยนะคะ ก็วันนี้ค่ะ ปาล์มจะพาทุกคนมาชมนะคะ อาคารค่ะ อาคารเนี่ยเขาเรียกว่าล่านเหวยโหลนะคะ หรือว่าอาคารที่ถูกทิ้งร้างค่ะ ก็คือสร้างไม่เสร็จนะคะ ในตำบลค่ะ ก็จะมีอยู่ตรงที่แบบกระจุกหนึ่งเลยค่ะ ใหญ่มากๆนะคะ ประมาณเป็นพันไร่เลยค่ะ ก็เป็นอาคารค่ะที่เขาเนี่ยจะสร้างนะคะ เพื่อเป็นศูนย์การค้า เป็นการค้าส่งนะคะ ของเรื่องของพวกอาหารค่ะ เขาต้องการนะคะ สร้างให้ตรงนี้ค่ะ เป็นศูนย์การค้าที่รวบรวมค่ะ สินค้าพวกอาหารของมณฑลอันฮุยนะคะ แต่ว่าอาจจะเพราะว่าเถ้าแก่ค่ะ ที่เป็นคนลงทุนสร้างเนี่ย งบประมาณนะคะ ที่เขาเอามาสร้างเนี่ยหมดค่ะ ดังนั้นอาคารค่ะก็เลยถูกทิ้งร้างค่ะ คนนะคะที่จองบ้านเอาไว้ค่ะ ก็กลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ค่ะ อาคารที่นี่เนี่ยสร้างเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำไม่มีไฟค่ะ ดังนั้นจริงๆเนี่ยถามว่ามีคนอยู่ไหม มีคนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูค่ะว่าอาคารค่ะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้แล้วก็คนที่เขาอยู่เนี่ยเขาเอามาใช้ทำอะไรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าด้านหน้านะคะ จริงๆอ่ะทางเข้ามีหลายทางเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีพวกสังกะสีนะคะ ที่กั้นเอาไว้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทางเข้าค่ะ ก็จะมีแค่ทางเดียวที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็พอเราเข้ามาค่ะ ก็จะกลายเป็นอาคารค่ะ ที่เป็นอาคารร้างนะคะ จริงๆเนี่ยมีเยอะมากค่ะ เดี๋ยวปันจะถ่ายให้ทุกคนดูแบบคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเดินสำรวจกันค่ะ เป็นอาคารอย่างนี้นะคะ ก็คือทำเป็นร้านค้านั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าก็ได้นะคะ ว่าด้านหน้าเนี่ยจริงๆอ่ะมีคนอยู่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะ ข้างหน้าค่ะ ก็อันนี้เป็นอาคารนะคะที่อยู่ข้างหน้าค่ะ ก็จะเห็นว่ามีคนมาปลูกผักนะคะ是谁来种
应该是以前的住户吧，
น่าจะเป็น
附近的居民。
คนที่อยู่แถวๆนี้นะคะ ที่มาปลูกผักค่ะ เพราะว่าพื้นที่มันมีพื้นที่ร้างเยอะนะคะ เขาก็มาปลูกผักเอาไว้กินกันค่ะ อย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ว่าอาคารเนี่ยก็คืออย่างที่เราเห็นค่ะ ก็คือมีแต่โครงนะคะ สร้างไม่เสร็จ หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้ใส่ สายไฟก็ยังไม่ได้เดินนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าใครซื้อบ้านที่จีนนะคะ จะพอทราบว่าบ้านนะคะที่เราได้เนี่ย จะเป็นบ้านที่ เป็นแต่เขาเรียกว่าเป็นเปลือยอะค่ะ แล้วทุกคนเนี่ยจะต้องมาตกแต่งเอาเองอะนะคะ
还大便，
อยู่ตาเปียมา
你看吗？
โอ้ ก็จะเป็นอาคารร้างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนิดนึงค่ะ ก็ มีเดินท่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ค่ะ它有没有那个电线？
没有，
没有，
没有。
ยังไม่มีเดินสายไฟนะคะ แต่ว่า但是它有那个水管啊，那是水管吗？
嗯，对。
ก็เขามีตั้งแผงอะไรเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูถัดไปค่ะ นี่ ก็เราจะเห็นนะคะว่าเป็นห้องๆค่ะ ก็คือให้คนเนี่ยเปิดร้านนะคะ แต่อันนี้เขาก็ทิ้งร้างไว้อย่างนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกองนะคะ เศษขยะอะไรเงี้ยค่ะ มีหลายตึกมากๆเลยค่ะ จริงๆเนี่ยด้านหลังนะคะ ก็ยังมีอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จด้วยค่ะ ส่วนที่สร้างเสร็จก็มีส่วนหนึ่งค่ะ จะเห็นว่าใหญ่มากนะคะ是有人买下来了，然后用不了。
有的没买，有的买了。
ก็บางห้องนะคะ ก็มีการซื้อแล้วค่ะ บางห้องชุดก็ยังไม่มีคนซื้อนะคะ คนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าขาดทุนเลยค่ะ เขาก็มีการขุดท่อขุดบ่อไว้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นท่อระบายน้ำค่ะ แล้วก็ป้ายข้างหน้าค่ะ ป้ายข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า มันมีสายใยแก้วนะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ แต่ว่าไม่มีทองแดงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าขโมยไปนะคะ ก็ไร้ประโยชน์ค่ะ เพราะว่าถึงจะมีเส้นสายไฟนะคะ แต่ว่าจริงๆอาคารมันยังสร้างไม่เสร็จค่ะ ดังนั้นเนี่ย ก็คือไม่มีการเดินพวกทองแดงเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันพวกขโมยค่ะ ที่จะมาขโมยสายไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องไฟนะคะ เขาก็มีเขียนเอาไว้นะคะ ที่เนี่ยค่ะ ชื่อของเขานะคะ ก็คือต้าฉงสือผินเฉิงนะคะ หรือว่าเมืองอาหารต้าฉงนั่นเองค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยบอกว่าในช่วง 2023 นะคะ ช่วงตรุษจีนเนี่ย ห้องไฟเนี่ยค่ะ มีถูกขโมยนะคะ ทำให้เกิดการสูญเสียเนี่ยไปถึง 3 ล้านหยวนนะคะ ก็เขาก็เลยบอกว่า เฒ่าแก่นะคะ ของที่นี่เนี่ยก็ให้ระวังนะคะ ถ้าเจอคนที่ น่าสงสัยค่ะ ก็ให้ ทำการแจ้งนะคะ ตำรวจค่ะ แล้วก็ใครที่ได้แจ้งนะคะ เขาก็จะมีรางวัลเป็นเงินสดให้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย ด้วยความที่ถูกทิ้งร้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีขโมยค่ะ ที่มาพยายามค่ะ ขโมยพวกสายไฟสายทองแดงนะคะ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าค่ะ อันนี้เขาก็เป็นอาคารที่มีการขายได้แล้วนะคะ บางส่วนค่ะ ถูกทิ้งร้างก็จริงค่ะ แต่ว่าบางส่วนเองเนี่ยก็จะมีพวกเอเจนซี่นะคะ นายหน้าที่เขาขายค่ะ ขายในราคาที่ถูกนะคะ ก็มีคนซื้อค่ะ จะเห็นว่าข้างหน้าค่ะ อันนี้นี่เขามีการติดกระจกเอาไว้แล้วนะคะ มีการติดหน้าต่างประตูค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ในนี้มีซูเปอร์ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นอาคารร้างก็ตามค่ะ ซูเปอร์ตัวนี้ก็คือ徐家超市นะคะ จริงๆเราก็จะเห็นเสาไฟนะคะ มีการเดินเสาไฟเอาไว้ด้วยค่ะ ใหญ่คือใหญ่ใหญ่มากๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมองเห็นนะคะ จนถึงข้างหลังไกลๆเลยค่ะ ก็จะเป็นอาคารที่ถูกทิ้งร้างทั้งหมดนะคะ ทุกคนก็จินตนาการได้ค่ะว่าถ้าที่นี่ค่ะ มีคนเนี่ยมาเช่าซื้อนะคะ จนเต็มเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนค่ะ จริงๆปาว่าก็ใหญ่พอๆกับอี้อูนะคะ ที่นี่เนี่ยค่ะ ป้ายด้านหน้านะคะเนี่ยเขาก็เขียนว่าโรงงานนะคะ มีการปล่อยขายค่ะ ขายในราคาที่พิเศษนะคะ ก็ติดต่อเบอร์นี้ได้ค่ะ ก็สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าใครงบน้อยนะคะ เงินน้อยต้องการหาที่อยู่ค่ะ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นเมืองร้างนิดนึงค่ะ แต่อย่างน้อยก็คือมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ร้านนี้ค่ะ ที่เขายังขายของอยู่นะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็ข้างบนค่ะที่เราเห็น ถ้าเป็นตัวที่มีคนอยู่นะคะ เหมือนตัวของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย สังเกตนะคะว่าเขาก็มีการต่อเติมค่ะ แบบเป็นที่อยู่อาศัยปกตินะคะ ตรงนี้มีไฟฟ้าใช้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะเขาก็มีการเดินสายไฟมานะคะ ตรงนี้ก็คือเขาประกาศขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปหมดแล้วนะคะ ก็มีคนที่อยู่ค่ะ แล้วก็ทำเป็นร้านนะคะ ส่วนด้านบนค่ะ ก็จะคล้ายๆแฟลตนะคะ เห็นไหมคะเขาสอดเป็นห้องๆค่ะ แล้วก็ปล่อยเช่านะคะ ให้คนได้อยู่ค่ะ ข้างหน้าก็มีร้านที่เป็นร้านรีไซเคิลนะคะ แล้วก็พวกรถค่ะที่เป็นรถบรรทุกนะคะ เขาก็บางทีเนี่ยก็มาจอดพักนะคะ ก็ชอบมาจอดที่นี่ค่ะ เพราะว่ามันมีพื้นที่นะคะ แล้วก็ไม่โดนไล่ค่ะ อย่างที่เราเห็นนะคะ สองฝั่งเนี่ยก็คือมีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาขายในราคาที่ถูกค่ะ เจอ
行。
เดี๋ยวปาล์มซื้ออันนี้นะคะ ตัวปิงหงชานะคะ อันนี้
嗯。3块啊。
ไม่ฟู
附近还多少人住啊？主要还多少人在住？
多少钱？
嗯。
这个是
做视频，采访采访的，就烂尾楼，他专门拍这种。
有没用呢？
还有视频，记录记录，他是外国人是吧？他没见过这东西的。你可以问问老板，采访采访。问。
ก็เมื่อกี้เท่าแก่นะคะ บอกว่ามีคนอยู่十几家嘛
还有十几家啊，还十几家人。
ยังมีคนอยู่ประมาณ10กว่าหลังนะคะ เขาก็เลยยังขายของได้อยู่นะคะ
那么多。
就从哪一年搬进来的？
15 年，15年了吧？
有十几年了，13、14年。
โครงการตลาดอาหารต้าฉงนะคะ ถูกก่อสร้างค่ะในปี 2009 นะคะ ด้วยเงินลงทุนถึง 2,000 ล้านบาทค่ะ แต่ว่าในขณะที่ก่อสร้างเนี่ยก็เงินทุนหมดนะคะทำให้หยุดการก่อสร้างมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ กลายเป็นตึกร้าง คนที่ทำการจองซื้อมาล่วงหน้านะคะ เขาเนี่ยได้กู้นะคะกับธนาคารไว้แล้วค่ะ ดังนั้นก็เลยไม่มีทางรู้นะคะว่าโครงการเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะทำให้มีคนบางส่วนนะคะจำเป็นที่จะต้องมาอยู่ค่ะ เพราะว่าจ่ายเงินไปแล้ว
嗯，
那一般
他自己买的，买了两间门面，
那时候还不知道会这样。
40万。那时候他买这个肯定不知道啊，他知道他打死也不会买的。
那是那吃烂尾哪个买的？
他知道烂尾的不会买
对，
的，谁会买这里？疯了！
嗯，
这烂尾谁？
那一般过来的人也不多呗。
不多，应该不多。
这只有人家上班时间在这做好了，应该还有两个，这两天都到你了，没有人。
你们这样的，
嗯。
嗯，那你家搬过来了，你家搬过来住了，
对对，我就住在这个。
就当这个住了。
不在这住，这两天不管不回家，这做了个来好了。
ก็เมื่อกี้นะคะ ปาล์มก็เข้าไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เถ้าแก่เนี่ยเขาก็ซื้อนะคะห้องนะคะที่อยู่ข้างหลังเราอะนะคะ ก็ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาประกาศขายแรกๆนะคะ แต่ว่าเถ้าแก่ก็บอกว่าพอสุดท้ายก็เลยไม่รู้นะคะ ว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือกลายเป็นอาคารร้างอย่างนี้นะคะ คนอยู่จริงๆเนี่ยมีแค่10กว่าครอบครัวค่ะ นอกนั้นก็คือถูกปล่อยร้างนะคะ เขาก็ 他买来多少？
本来一间20万，
一间20万。
有便宜的十几万的，3层。
ก็เขาซื้อมานะคะ ห้องหนึ่งค่ะ 3 ชั้นเนี่ย ก็ห้องละประมาณ1ล้านบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ฟากนี้นะคะที่อยู่ข้างหลังค่ะ ก็มีคนอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราจะสังเกตว่ามีประตูหน้าต่างนะคะ有人住
对，还有车在这里，你看，大货车应该都住在这里。
เราก็จะสังเกตได้นะคะ อย่างข้างบนค่ะ เขาก็ติดไว้ว่าเป็นตึกหมายเลขที่ 24 นะคะ 22 อย่างเงี้ยค่ะ现在没有人住了
嗯，但是以前应该住，
น่าจะต้องมีคนอยู่นะคะแต่ก่อนตอนนี้ก็คือถูกทิ้งร้างไปแล้วค่ะ
嗯，都搬走了。
ข้างหน้าก็มีคนเลี้ยงไก่นะคะ มีรถ ก็คือน่าจะมีคนมาอยู่ค่ะ现在好像我看抖音好像还在出售，
嗯，
但是很便宜的。
对。
ก็ปาล์มไปเช็คจากในโตอินจีนมานะคะ ก็คือมีประกาศขายอยู่นะคะ แต่ว่าราคาถูกมากค่ะ แต่ว่าก็น่าจะไม่มีคนมาอยู่นะคะ เพราะว่าถ้ามาอยู่แล้วก็คือทำธุรกิจเปิดร้านค้าก็ขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคนอยู่น้อยนะคะ แล้วมันก็เป็น
你楼上看看。
ร้างหมดแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ก็เป็นแบบรกร้างค่ะ我们进去吗？
上楼。
ก็เป็นแบบไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงค่ะ哇，都是屎，
全部是鸡屎，鸡屎，
鸡屎，
对。
มีแต่ขี้ไก่นะ哇，好脏。นี่นะคะ ก็เป็นสภาพค่ะ
一身玻璃都烂掉了。
กระจกก็คือแตกหมดแล้วนะคะ是一房一房人住的吧？
对。
ข้างล่างถ้าเราสังเกตนะคะว่า
上不上来？
ห้องบ้านของคนจีนค่ะ ข้างล่างเนี่ยเขาจะทำเป็นร้านค้านะคะ ข้างล่างมันจะขึ้นมาข้างบนไม่ได้ค่ะ คนที่เขาอยู่เป็นบ้านจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่ชั้น2ขึ้นไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยร้านที่เขาเป็นร้านนะคะ ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องอาศัยอยู่ชั้นบนนะคะ ก็จะไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่อะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นด้านบนนะคะ
还有电线，还有电线。
อันนี้ก็มีคนเขามาติดตั้งไฟเอาไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้โดนแกะออกหมดแล้ว ก็ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นว่ามีสายไฟด้วยนะคะ打不开吧应该是锁了。被锁了。锁了。
锁，打开。
ก็อันนี้นะคะ อันฝั่งนี้คือเขามาติดประตูหน้าต่างแล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้สายไฟค่ะ โดนแกะออกมาอย่างนี้นะคะ是有线吗？还是没有？
有，这边是有的。
โหชัน ชันมากค่ะ เดี๋ยวปามลงก่อนนะคะ อันนี้ชั้น2ค่ะ ที่ชั้น2เขาก็มีห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถูกปล่อยร้างค่ะ เป็นส้วมนะคะ น่าจะมีคนมาใช้นะคะ ปามคิดว่า ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าใครซื้อบ้านที่จีนนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือมาเป็นปูนเปลือยอย่างนี้นะคะ แล้วทุกคนก็จะต้องมาแต่งตกแต่งมาแบ่งห้องเอาเองนะคะ บางทีด้วย นี่ค่ะ อย่างที่เราเห็นตามพื้นนะคะ นี่ก็คือเศษกระจกหมดเลยนะคะ
那个。
ถ้ามาตอนกลางคืนก็คือน่ากลัว แต่อันนี้เรามาตอนกลางวันนะคะ ก็คือซอยห้องแบบนี้เหมือนกับที่เราขึ้นไปดูเมื่อสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูชั้นบนสุดนะคะ ที่เป็นชั้นดาดฟ้าค่ะช่างอะ
你上。
你上ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขี้ไก่นะคะ เพราะว่ามีคนเลี้ยงไก่อยู่ข้างล่างค่ะ
门都烂完了，你看，
นะคะ ก็จะเป็นสภาพนะคะ
都烂掉了。
还有上面啊
嗯。
อันนี้เป็นชั้น3นะคะ
我上顶上面来。是，上顶上面。
เราก็จะเห็นค่ะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ
走。继续。
เดี๋ยวปาล์มจะเดินขึ้นไปนะคะ ชั้นดาดฟ้าค่ะ ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ว้า อันนี้ก็เป็นดาดฟ้านะคะของตึกค่ะ คือแปลนนะคะ เขาเหมือนกันนะคะ ทุกที่เลยค่ะ ก็ดาดฟ้านะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่ามันก็ยังมีท่อนะคะ อยู่เลยค่ะ เราก็จะมองเห็นตึกนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ หลายตึกเลยค่ะ เพราะว่าทุกตึกนะคะ ก็จะ3ชั้นค่ะ หมดเลย太可惜了
对，
真的真的太可惜了
你看那边什么烂尾，你看那边。
เห็นฝั่งนู้นไหมคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะ อันนั้นนะคะ ก็เป็นตึกร้างกันนะคะ อันนี้สร้างไม่เสร็จเลย มีแต่โครงนะคะ ยังมีรถพวกแมคโครนะคะ อยู่เลยค่ะ ตึกอีกฟากหนึ่งค่ะ อันนั้นมีคนเขาอยู่นะคะ เขาก็เลยทำตรงดาดฟ้าค่ะ แล้วก็มีนกพิราบนะคะ น่าจะเลี้ยงนกพิราบอยู่ข้างบนค่ะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะ ค่อนข้างไกลนิดนึงค่ะ ถ้าตรงไหนที่ไม่มีคนอยู่ก็คือจะเก่ามากๆนะคะ ถ้าห้องฟากไหนมีคนอยู่ก็คือใหม่ค่ะ那应该是有人来了，你看还有水瓶。ก็น่าจะเป็นบ้านที่อยู่แถวนี้นะคะ เขาเลี้ยงไก่ก็คือเลี้ยงแบบปล่อยแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคนอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยตึกค่ะ มีแต่ขี้ไก่เต็มไปหมดเลยค่ะ ไก่ตอนนี้เขาวิ่งหนีเรานะคะ 就能这样养
对。
อันนี้ก็เป็นตึกร้างนะคะ เขาก็น่าจะเลี้ยงไก่ค่ะ ก็คือเห็นว่าไม่มีคนใช้งานแล้วนะคะ เขาก็เอามาทำเป็น <laughs> เล้าไก่ค่ะเนี่ยค่ะ เอาแกบเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาโยนไว้ค่ะ แล้วก็เลี้ยงไก่นะคะ ก็สังเกตรถข้างหน้านะคะ เขาอยากจอดรถยังไงก็จอดค่ะ เพราะมันเป็นตึกร้างนะคะ ก็จอดอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือกระจกพังไปแล้วนะคะเนี่ย ฟากนี้ก็คือจริงๆเขาขายนะคะ แต่น่าจะขายแล้วไม่มีคนมาอยู่ค่ะ ที่เราเห็นนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ这家车是有人用吗？为什么是这么停啊？
肯定有用啊。
那为什么这么停啊？
他没地方停啊，他停这里安全。
就知道没有人管呗。ก็รถเขามาจอดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
你看这里荒废了，全部种地了，看没？
ตึกร้างนะคะ แล้วก็มีคนนะคะ เอาพื้นที่ที่มันว่างๆค่ะ มาปลูกผักนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็ยังมีหลี่เซอร์ค่ะ ก็เป็นที่พักนะคะ น้องหมาค่ะ เขาก็มาหาเรานะคะ มีน้องหมานะคะ น่าจะเป็นของเจ้าของบ้านนะคะ ก็เขาน่าจะยังอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะมีลูกค้าสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนคือน้อยมากค่ะ แทบจะไม่มีคนอยู่ที่นี่เลยค่ะตรงนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางนะคะ จะสังเกตได้ค่ะว่าเขามีสังกะสีอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็แต่ละตึกค่ะก็ยังมีป้ายเขียนเอาไว้นะคะ อย่างข้างหน้าเขาเขียนว่าปล่อยเช่าหรือปล่อยขายแสดงว่ามีคนซื้อเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้มาทำกิจการค่ะ ก็จะสังเกตว่าถ้าตรงไหนที่เขามีขายได้นะคะ เขาก็จะมีคนอยู่ค่ะ อย่างที่เราเห็นข้างหน้านะคะ ก็มีรถอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็จะแบบเงียบเหงาเงียบเหงาอย่างนี้แหละค่ะ ก็มีร้านรถจักรยานนะคะ มีซูเปอร์ค่ะ ก็ยังมีคนอยู่นะคะ อันนี้ ก็เป็นอาคารนะคะที่อยู่ข้างหลังค่ะ จริงๆเนี่ยเขาก็ยังมีสำนักงานขายอยู่นะคะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตก็คือ 1 ปีที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการก่อสร้างต่อนะคะ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะงบหมดหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ ก็ยังถูกทิ้งร้างเอาไว้ไม่ได้สร้างนะคะ แต่ว่าข้างหน้าค่ะ เขาก็ยังมีสำนักงานนะคะ ที่ขาย แต่ว่าสำนักงานที่ขายเนี่ยก็คือปิดแล้ว แต่ปิดในที่นี้คือเราไม่รู้ว่าปิดเพราะว่าเป็นตรุษจีนนะคะ หรือว่าปิดเพราะว่าคือเขา ไม่ขายต่อแล้วนะคะ ส่วนบริเวณรอบๆนะคะของตึกค่ะ หรือว่าใกล้ๆกับศูนย์การค้าต้าฉงเมื่อกี้นะคะ เนี่ยก็คือเป็น มีทั้งโรงงานนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นโรงงานค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงตรุษจีนค่ะ แล้วก็ไกลๆข้างหน้านั้นนะคะ ที่เป็นตึกสูงๆก็คือเป็นที่พักค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแค่บางโซนนะคะที่ เจ้าของค่ะเขาปล่อยให้ร้างนะคะ แต่ว่าที่อื่นๆในเมืองเนี่ยก็คือยังมี คนอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ครบนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะตึกที่พักที่เนี่ยมีเยอะมากค่ะ ก็คือขายได้บางส่วนนะคะ บางส่วนก็อาจจะขายไม่หมดค่ะ ก็จะเห็นนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ